ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะพูดคุยนะคะ
นะคะ
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำตบนะคะ ที่เกดได้มีโอกาสลองใช้อยู่ ประมาณ 5 ตัวนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเกดก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของส่วนผสมนะคะ ของตัวน้ำตบนะคะ แต่ก็จะมาพูดกับว่าหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์น้ำตบต่างๆเนี่ยนะคะ
เกี่ยว
เกดเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ กับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เกดได้เคยลองใช้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์นะคะที่ใช้ในการบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ
ตบมานะ
เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยจะอยู่ในรูปของเหลวนะคะ บางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเรียกเป็น water essence นะคะ บางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเรียกเป็น toner essence เนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยนะคะเขาจะใช้ชื่อผลิตภัณฑ์เขาว่ายังไงมาดูกันถึงตัวแรกก่อนนะคะ
ก็
ที่เกดได้เคยลองใช้มานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบที่โด่งดังนะคะ ถ้าใครเนี่ย พูดถึงน้ำตบเนี่ยต้องรู้จักตัวนี้นะคะ SK-II นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ใช่ขวดแรกนะคะ ที่เกดได้เคยลองใช้นะคะ ก็เกดใช้มาเนี่ยหมดไปเนี่ยหลายขวดแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวที่เกดใช้แล้วหมดไปนะคะ 150 ml นะคะ แล้วเกดก็ซื้อมาสต็อกอีกนะคะ เพราะว่าขาดไม่ได้นะคะ ขวดนี้เนี่ยเกดได้มาที่ปริมาณ 75 ml นะคะเนี่ยราคาเขาอยู่ที่
ตัวนี้
2,800 บาทนะคะแบรนด์เนี่ยนะคะมันมีส่วนผสมของพิเทล่านะคะ
เจ้า
เขาบอกว่ามันมีพิเทล่าเนี่ยผสมอยู่เนี่ยมากกว่า 90% เลยนะคะ พิเทล่าเนี่ยก็คือน้ำหมักยีสต์นั่นเองนะคะลักษณะของ
ค่ะ
texture นะคะของผลิตภัณฑ์เจ้าตัวเนี้ยนะคะ คือเป็นน้ำเลยนะคะ แล้วก็ซึมเมื่อใช้เข้าไปแล้วนะคะ ก็คือซึมเข้าผิวไปเลยนะคะ ไม่ทิ้งความเหนอะหนะเนี่ยไว้กับผิวเลยนะคะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยผลลัพธ์นะคะที่ได้เนี่ยจากความรู้สึกของเกดนะคะ เกดรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มันช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้ทำให้มันขาวขึ้นนะคะ แล้วเขาเคลมมาว่านะคะ มันจะ ช่วยให้นะคะ การผลัดเซลล์ผิวให้เป็นไปตามวงจรธรรมชาตินะคะ
ผิวเนี่ย
นั่นก็หมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผิวหน้าของคนเรานะคะ จะมีการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยทุกๆ 28 วันนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะไปช่วยทำให้มันผลัดเซลล์ผิวนะให้มันเป็นไปตามวงจรธรรมชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือผิวเรานะคะ
จะทำให้
ถ้า ไม่มีการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ เกิดพวก dead cell นะคะ หรือว่าพวกเซลล์ผิวที่มันตายแล้วนะคะ ไปอุดตันตามรูขุมขนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการทำให้เกิดสิวอุดตันเนี่ยเกิดขึ้นมานะคะ ก็ซึ่งเกดก็เห็นผลลัพธ์ตรงนี้นะว่ามันกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะ
ตัวนี้
แต่ว่ามันไม่ได้มีความที่ขาวขึ้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นอะไรเลยนะคะ ถ้าจะให้ความชุ่มชื้นเนี่ยเราต้องไปเอาใช้ตัวบำรุงตัวอื่นเนี่ยเข้ามา เพิ่มขึ้นนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยยังไม่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะ แต่ใช้แล้วเนี่ยเกดยอมรับนะว่าตัวนี้โอเค มันทำให้ผิวเกดเนี่ยที่บางทีมีความเหนื่อยล้าค่ะ ทำให้ผิวมัน สดชื่นมากขึ้นนะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวที่2นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Estee Lauder นะคะ Micro Essence นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ย 150 ml นะคะ
มา
ก็ซื้อมาที่ราคาเนี่ยอยู่ที่ 3,700 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ย texture เขานะคะจะเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำที่แบบว่าเป็นกึ่งน้ำกึ่งเจลอะค่ะ จะมีความเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ แต่เมื่อใช้ลงไปที่ผิวหน้านะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ใช้ที่ผิวหน้าเนี่ย มันจะเป็นรู้สึกว่า มันจะยังไม่ได้ซึมเข้าหน้าไปเลยนะคะ มันจะเหนียวแบบหนุบหนับหน่อยนะคะ ทิ้งระยะเวลาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะซึมเข้าหน้าไปเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า ใช้แล้วเนี่ยเห็นผลมากนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใช้คู่กันนะคะกับเจ้าตัวAdvanced Night Repair ตัวนี้นะคะ จะยิ่งเห็นผลได้ดีมากนะคะ เจ้าสองตัวเนี้ยมันเปิดฝามาแล้วอะจะบอกว่ากลิ่นอะเดียวกันเลยอะนะคะคือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นเดียวกับเจ้าตัวAdvanced
ค่ะ
Night Repair เลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่า ขวดสกปรกมากนะคะ มีการใช้จริงอะไรจริงนะ ใช้ขวดเดียวเนี่ยก็โอเคนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าเห็นได้ชัดเลย ตัวนี้ให้เรื่องความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีเจ้าสารไฮยาลูรอนิกนะคะ ที่ เป็นตัวกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวเนี่ยผสมอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยใช้แล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าหน้าเราอะค่ะอิ่มฟูนะคะ แล้วก็รูขุมขนเนี่ยมันมีความเล็กมีความกระชับนะคะที่มากขึ้นนะคะ เราก็ให้เรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่าเป็นตัวถัดไปนะคะ
จะ
ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะนะคะเป็นThe
นี้
Treatment Lotion นะคะของ La Mer นะคะ ตัวนี้มาเนี่ย150
เนี่ย
ml นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะ เป็นราคาค่อนข้างแรงเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย ตอนแรกนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะคะ คือจะเดินไปซื้อเจ้าตัวครีมเดลาแมนะคะ ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ คุยกับทาง BA นะคะ แล้วเราก็บอกเขาไปนะคะว่าเราเป็นคนผิวขาดน้ำนะคะ เขาก็เลยแนะนำเนี่ยให้เราลองใช้ตัวนี้นะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็น โลชั่นนะคะ เนื้อเนี่ยกึ่งเจลใสๆนะคะ สัมผัสไปทีแรกเนี่ยนะคะ จะรู้สึกแบบหนืดนิดๆนะคะ พอมันซึมลงผิวแล้วเนี่ยนะคะ จะรู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความฉ่ำนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ จริงๆแล้วว่ามันเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ถ้าเป็นคนที่ผิวมันเนี่ยนะคะ ก็ใช้แค่เจ้าตัวนี้เนี่ย แล้วก็ลงกันแดดนะคะ แล้วก็ทาแป้งเนี่ยได้เลยนะคะ เวลาไปทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะ มีผิวที่แบบว่าแห้งหรือว่าขาดน้ำนะคะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้เนี่ย เราก็ตามต่อลงด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็ ลงต่อด้วย ครีมกันแดดนะคะเราก็สามารถแต่งหน้าไปได้เลยนะคะเขาจะให้ความชุ่มชื้นเนี่ยที่ค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าใครแพ้นะคะพวกสารสกัดจาก สาหร่ายทะเลนะคะสารสกัดจากพวกน้ำมันพืชธรรมชาตินะคะหรือว่า oil ต่างๆเนี่ย ก็ต้องไปลอง test ดูก่อนนะคะว่าแพ้หรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันจะใส่สารเหล่านี้นะคะแล้วก็มีกลิ่นน้ำหอมเนี่ยบางๆอยู่ด้วยนะคะก็ลองไป test ขอตัว test นะคะที่เคาน์เตอร์เขามาก่อนก็ได้นะคะ ก็เป็นตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่แบบฉ่ำน้ำมากเลยนะคะก็เนี่ยเกดใช้มาแบบ2 เดือนแล้วว่ายังไม่ค่อยพร่องเลยนะคะเจ้าตัวนี้ ค่ะแล้วก็สำหรับนะคะตัวน้ำตบตัวถัดมานะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะเป็น Sena Marine Plankton นะคะตัวนี้เนี่ยมาในปริมาณ150 ml นะคะอยู่ที่ราคา 1,490 บาทนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะมันจะมีสาร active นะคะซึ่ง เป็น plankton extract นะคะซึ่งเขาใส่มาเนี่ยถึง 8% เลยนะคะซึ่งถือว่า เข้มข้นมากนะคะสารตัวนี้เนี่ย มันจะมีความเข้มข้นนะคะแล้วก็สามารถช่วยลดการอักเสบของสิวได้นะคะตัวนี้เนี่ยเกดได้ลองใช้ครั้งแรกเนี่ยตอนที่ช่วงนั้นน่ะ มีเป็นช่วงประจำเดือนพอดีนะคะก็ไม่ได้ปกติเนี่ยถ้ามีช่วงประจำเดือนเนี่ยนะคะเกดจะ มีผิวที่ระคายเคืองเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ ถ้าไปใช้อะไรที่มันระคายเคืองมากๆเนี่ยมันก็จะขึ้นผื่นทันทีนะคะแต่ว่าเกดใช้เจ้าตัวนี้ตอนช่วงที่ผิวอ่อนแอผิวระคายเคืองเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะตัวนี้เนี่ยคือแบบ โอเคมากนะคะแล้วลักษณะ texture มันเนี่ยนะคะจะเป็นน้ำใสๆเลยนะคะเราเมื่อเราทาที่ใบหน้านะคะก็ไม่เหลือความเหนียวไว้ที่ใบหน้าเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีสารไฮยาลูรอนิกนะคะซึ่งจะเป็นตัวเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวของเราด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบของโซเดียมไฮยาลูรอเนตนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลยนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ระคายเคืองติดอยู่นิดนึงนะคะที่
เนี่ย
ตัวนี้จะมีน้ำหอมอยู่ด้วยประมาณ 5% นะคะที่ถ้าใครแพ้น้ำหอมเนี่ยก็ไปลอง test ดูที่ แขนก่อนนะคะว่ามีอาการ แดงหรือว่ามีอาการระคายเคืองหรือเปล่านะคะแต่ว่าตัวนี้เกดใช้แล้วก็แบบโอเคอ่ะแล้วมันก็แบบไม่ไปรบกวนการแต่งหน้าของเราด้วยอะค่ะไม่ทำให้หน้าเหนียวด้วยนะคะตัวนี้ก็ชอบมากๆเหมือนกันค่ะ ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะที่เกดจะพูดถึงนะคะก็จะเป็นของแบรนด์สัญชาติเกาหลีนะคะก็คือเจ้า Salwhasoo นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ย จะเป็น Essential นะคะ Balancing Water นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามาอยู่ที่ปริมาณ 125 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,700 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อ texture มันเนี่ยนะคะจะเป็นกึ่งน้ำกึ่งเจลใสๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความหนึบ กับผิวพอสมควรนะคะนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ประมาณ 5% นะคะ ก็จะไม่ทำให้แต่ว่าแอลกอฮอล์ที่เขาใส่ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้หน้าเนี่ยมีความแห้งที่มากขึ้นนะคะเนี่ยนะคะจะบอกว่ามันมีกลิ่นแบบของโสมที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า หอมฟินมากอะค่ะ คือเปิดฝาปุ๊บเนี่ยกลิ่นโสมเนี่ยหอมหึ่งออกมาเลยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยแค่ปริมาณ 125 ml เนี่ยเกดใช้มาประมาณแบบปีหนึ่งแล้วอะยังไม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเวลาที่เกดใช้เนี่ยนะคะ เกดจะใช้ กับตัวนี้เลยนะคะ First Care Activating Serum นะคะ โดยเกดเนี่ยจะใช้ตัว First Care Activating Serum ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ หลักการก็คือตัวไหนเนี่ยที่มีน้ำข้นที่น้อยกว่าเนี่ยเราก็จะลงก่อนนะคะ แล้วถึงค่อยมาลงตัวน้ำตบเนี่ยตัวนี้เนี่ยทีหลังนะคะ คือตัวนี้เนี่ยกลิ่นอย่างเดียวนะคะ คือรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันดีนะคะ เป็นกลิ่นโสม พอใช้แล้วเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเราอะรู้สึกสดชื่นมากนะคะ แต่ส่วนอื่นนะยังไม่ค่อยแบบประทับใจเท่าไหร่นะคะ นอกจากว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเนี่ยนุ่มขึ้นนะคะ แต่ในส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น ความกระจ่างใส หรือว่าเรื่องของรูขุมขนตัวนี้เกดยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะคะ ก็รู้สึกเฉยๆ ก็น่าจะเฉยๆแหละเพราะว่า ร้อยขวดแค่นี้105 ml อ่ะใช้มาประมาณปีแล้วยังไม่หมดเลยนะคะสำหรับความคิดเห็นนะคะของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เกดได้มีโอกาสเนี่ยลองใช้ทั้ง 5 ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยอาจจะเหมาะกลุ่มประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ใช้เป็น
ก็ลอง
reference ดูแล้วกันนะคะก็ถ้ามีใครเนี่ยที่ใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ที่เหมือนเกดนะคะแล้วมีความคิดเห็นที่เหมือนกัน หรือว่าได้ความรู้สึกในการใช้ที่ต่างกันนะคะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้เกดต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ